สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนสิงหาคม 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับชาวตุลนะครับได้เป็นไพ่6เหรียญ6ไม้ เด็กถือถ้วย ไนท์ถือไม้แล้วก็เป็นไพ่ The Temperance ครับ นี้เรามาดูกันต่อนะครับสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุล ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่ราชินีถือดาบ Seven of Cups Devil แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Wands ใบสุดท้ายเป็นไพ่9เหรียญอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่คิงถือไม้ครับโอเคไพ่ถูกเปิดครบทุกใบแล้วทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีตุลจะเป็นลัคนาตุลจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อยากจะบอกชาวตุลลัคนาตุลตอนนี้ชาวตุลเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการคิดในการตัดสินใจหรือว่าอะไรที่เรากำลังมีความรู้สึกในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะแบบไม่สามารถควบคุมในเรื่องของสภาวะอารมณ์และจิตใจของตัวเราเองได้อาจจะเกิดผลกระทบตามมาภายหลังเกิดขึ้นอิทธิพลของดาวอังคารคือดาว คู่ครองคนรักของชาวตุลได้เดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะหรือวินาศนะครับภพเรือนที่12ของลัคนาเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่า เบียนหลังลัคนาอยู่อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของความอึดอัดใจ ดาวอังคารเนี่ยเป็นวินาศแถมยังเป็นมหาจักรด้วยนะครับดาวมหาจักรเป็นดาวยงยศด้วยหมายความว่าเขาอาจจะดูมีโลกส่วนตัวมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจทำอะไรมักจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจกับตัวคุณค่อนข้างมากแล้วดาวอังคารเนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนวินาศในเรือนภพเรือนที่12เนี่ยเล็งไปที่ราศีภพเรือนอลินะครับไปเล็งกับดาวเสาร์อังคารกับเสาร์เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ทุกข์ระทมกับความรู้สึกเหมือนกันแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ดีเลยนะครับแค่บอกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงลำบากใจช่วงติดขัดช่วงอึดอัดช่วงของความคาดหวังแต่มันไม่ได้เป็นดังหวังดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองการไกลอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณ เริ่มพัฒนาและเติบโตไปในทิศทางที่โอเคขึ้นดีขึ้นความรักความสัมพันธ์อาจจะมีการ soft landing เกิดขึ้น soft landing ก็หมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะค่อยๆเบาลงทำให้ความสัมพันธ์เริ่มกลับมามีรูปแบบในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ลงตัวกันได้ดีขึ้นหรือสามารถปรับทิศทางของมุมมองความรู้สึกในความรักความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นมีความชัดเจนได้มากขึ้น ดาวอังคารคือดาวคู่เนี่ยโคจรไปอยู่ในข้างหลังลัคนาเนี่ยนะครับมันเหมือนกับว่าเขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชัดเจนกับคุณมีไพ่เดวิลมาตรงกันมากโหราศาสตร์ไทยบอกว่าดาวอังคารเข้าสู่เรือนวินาศนะครับส่วนไพ่ยิปซีบอกว่าตัวคุณเองนะครับกับเขาเนี่ยมีประเด็นกันในเรื่องของความไม่ชัดเจนนะตัวเราเองเนี่ยกำลังมีความคิดในเรื่องของความฟุ้งซ่านคิดเยอะคิดมากนะครับหรือว่าอาจจะค่อนข้างดูมีพลังงานของความรู้สึกแบบอยากหลากหลายจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับจาก Seven of Cups เรามีความรู้สึกว่าเราจับต้นชนปลายไม่ถูกเพราะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันดูแบบ เป็นความลับหรือมันเป็นอะไรที่ดูแบบ เขาไม่ค่อยเปิดนะครับในเรื่องของการที่อยากจะให้เราอ่ะได้รับรู้หรือว่าได้เข้าถึงในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นมันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างดูคาดหวังแล้วก็อาจจะทุกข์ใจแล้วก็เป็นกังวลอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นนะครับไพ่ใบนี้คือ Nine of Wands เราอะต่อสู้ดิ้นรนทุกวิถีทางที่เราต้องการที่จะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดูแบบ ไปต่อให้ได้แต่เรายิ่งทำมันก็ยิ่งกดดันมันก็ยิ่งแย่แล้วตัวเราเองก็อาจจะคาดหวังกับความสัมพันธ์จากราชินีถือดาบนะครับอาจจะคาดหวังว่าอยากให้เขาพูดความจริงอยากให้เขาแบบสารภาพความจริงอยากให้เขา ยอมรับในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาแบบ มีอะไรปิดบังไว้ก็อยากให้เขาเปิดออกมาหรืออยากให้เขาพูดออกมาอะไรประมาณนี้แต่ทั้งหมดที่พูดไปอ่ะมันไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะตัวเราเองอ่ะซึมซับในเรื่องของสภาวะอารมณ์ความรู้สึกมาเยอะนะครับเราก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของความอึดอัดใจมากเกินไปทำให้เราอาจจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจกับเขาด้วยและเขาก็ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจกับตัวคุณด้วยเช่นกันเพราะว่าต่างฝ่ายต่างถูกภาวะของความรู้สึกในเรื่องของความกดดันทั้งคู่เลยก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ดูลำบากใจนิดหนึ่งดังนั้นอาจจะต้องแบบพยายามปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นค่อยเป็นค่อยไปเด็กถือถ้วยนะครับเราอาจจะต้องพยายามมองโลกในแง่ดีบ้างพยายามประคับประคองอลุ่มอล่วยไปบ้างนะครับแล้วก็พยายามที่จะต้องมองเห็นถึง ความรู้สึกที่อาจจะต้องแบบ ถนอมน้ำใจความรู้สึกในสิ่งที่มีต่อกันบ้างนะครับเราอาจจะยังมี passion กับเขาอยู่จาก Nine of Wands นะครับ Nine of Wands เนี่ยเป็นพลังงานของ energy กับการที่เราจะยังก้าวไปสู่ความรู้สึกที่ดีอยู่อะไรแบบนี้นะครับคุณอาจจะยังมีโอกาสของการได้รับความรู้สึกที่ดีอยู่ขอให้คุณพยายามหันกลับมานะครับรักตัวเองแล้วก็ปล่อยวางสมดุล balance ตัวเองก่อนนะครับไพ่ The Temperance คือความสมดุลความ balance ในลักษณะของการที่เราอาจต้อง weight น้ำหนักนะครับในลักษณะของการที่เราแบบ ชั่งใจอะนะครับระหว่างความรู้สึกที่เรา negative กับความรู้สึกที่เราดีเราต้องพยายามให้สมดุลกันให้ได้เพราะว่าเราจะได้ไม่ไขว้เขวกับความรู้สึกเพราะไพ่บอกว่า7ถ้วยบางครั้งคุณก็แบบมองไม่เห็น โอกาสมองไม่เห็นหนทางเพราะมีแต่ความรู้สึกที่แบบวิตกกังวลกับความรู้สึกกับความไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าเขาอาจจะทำอะไรที่ดูแบบลับๆล่อๆกับตัวเราเนาะเพราะว่าดาวคู่เป็นวินาศนะยังไงก็แบบปิดบังซ่อนเร้นบางอย่างอาจจะดูไม่เปิดเผยอาจจะมี something wrong หรือไม่มี something wrong ก็ได้นะครับแต่มันก็เป็นอะไรที่คุณเองอาจจะรู้สึกไม่ชอบใจแล้วก็ไม่โอเคเนาะแล้วก็มีไพ่9เหรียญมานะครับ balance สมดุลแล้วพยายามอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งเราอย่าเพิ่งไปโฟกัสกับเขามากเกินไปเพราะว่าช่วงเนี้ยเรากับเขาเกิดความกดดันระหว่างกันและกันมากขึ้นเราเองนะครับดาวประจำตัวเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพสุภะ เป็นเรือนที่9ของลัคนาแล้วกำลังจะเลื่อนลงมาในภพเรือนกัมมะจะเป็นตำแหน่งราชาโชคในอีกไม่ช้าแสดงว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยถือว่าตัวเองอ่ะยังอยู่ในพื้นฐานของความรู้สึกที่ดียังสามารถพัฒนาต่อยอดแล้วก็ไปต่อกับความรู้สึกที่ดีได้เพียงแต่เราต้องหันกลับมารักตัวเอง9เหรียญคือการเห็นคุณค่าของตัวเองเหรียญที่ลายล้อมไปด้วยผู้หญิงคนเนี้ยที่กำลังอ่านหนังสืออยู่กับน้องแมวนะครับอยู่กับบริวารอยู่กับสัตว์เลี้ยงอยู่กับความรู้สึกดีๆนะถ้าเกิดเราพยายามแบบ เรียนรู้พัฒนาแล้วก็พยายามเข้าใจในบริบทของความรู้สึกเนี่ยเราสามารถต่อยอดพัฒนาตัวเองได้เราสามารถที่จะแบบ ละทิ้งปล่อยวางหรือสามารถที่จะเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์กับในเรื่องของรูปแบบที่ดีได้ขอให้เรามีเหตุมีผลในการตัดสินใจดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์พฤหัสกับศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งคู่ทรัพย์คู่โชค มันหมายถึงตัวเราเองอ่ะจะมีทรัพย์ ไม่สิมีโชคมีทรัพย์เนี่ยเป็นลาภนะครับมันหมายถึงว่าตัวเราเองอ่ะจะมีสติปัญญามีทรัพย์สินมีเงินทองที่ดีเป็นลาภเป็นผลแต่ว่าเราไม่ได้มาพยากรณ์เรื่องการเงินในคลิปนี้จะมาพยากรณ์เรื่องความรักถูกไหมครับก็จะหมายความว่าเรามีสติมีความคิดที่จะยับยั้งความรู้สึก balance สมดุลตัวเองได้และรักตัวเองสุดท้ายความรักความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆฟื้นกลับมาดีขึ้นโอเคขึ้นตราบใดที่เรายังมี passion ยังมีความรู้สึกที่ยังอยากไปต่อกับความรู้สึกของความสัมพันธ์ค่อยๆแก้ไขค่อยๆปรับปรุงตัวเองค่อยๆดูกันไปมองการไกลนะครับอัศวินถือไม้คือการมองการไกลถ้าเรามองการไกลมองถึงอนาคตมองถึงจุดมุ่งหมายปลายทางของความสัมพันธ์นะครับแล้วยังมีแรงกระตือรือร้นเนี่ยนะมันก็อาจจะยังทำให้ความรักความสัมพันธ์ไปต่อในทิศทางที่ดีเราอาจจะต้องพยายามฟื้นฟูสภาวะจิตใจความรู้สึกและอารมณ์ของตัวคุณเองให้มากขึ้นด้วยนะครับสุดท้ายโอกาสของความรักความสัมพันธ์การที่เราเห็นอกเห็นใจตัวเองเห็นอกเห็นใจเขาบ้างนะครับถึงเขาจะผิดถึงเขาจะไม่โอเคหรือยังไงแต่ถ้าเรารู้จักรัก เข้าใจและให้อภัยนะครับหรือปล่อยวางถ้าให้อภัยไม่ได้ก็ปล่อยวางไม่ต้องไปโกรธไม่ต้องไปเครียดแค้นไม่ต้องไปแบบอะไรอ่ะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปถ้ารู้สึกว่ามันไม่เข้ากันแล้วเราก็แค่ถอยห่างออกแล้วก็ค่อยๆ move on แบบนั้นจะดีกว่าเพื่อให้ความสัมพันธ์ไม่ช้ำแล้วก็ไม่แย่ไปกว่าเดิมถูกไหมครับแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ถ้ามันดีอ่ะมันจะยังไปต่อนะครับแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะยังได้รับโอกาสดีๆเขาอาจจะยังมองเห็นถึงคุณ ในทิศทางที่ดีแล้วก็ความรู้สึกที่ยัง ไปต่อได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเคทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัว add ไลน์ได้ที่ boopaya นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกด Support กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ